สวัสดีครับ กลับมาพบกับ channel Gingerhair เหมือนเดิมนะครับ ก็หินฟ้าคูณ 2 ยังไม่หมดนะครับ เราก็มีผู้โชคดีรายต่อไปนะครับ คุณ BillionMillion นะครับ คุณ BillionMillion เนี่ยก็เป็นลูก clan อีกหนึ่งคนนะใน clan มัลติเวอร์เซอร์นะครับ คนนี้นะ BillionMillion นะครับ วันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยเราจะมาทำ2 part นะครับ เปิดไปบ่นไปทั้ง part เปิดหินนะครับ แล้วก็ part ปรับ ID นะวันนี้จะเป็นส่วนของทีม clan boss นะครับ ปัญหาที่เราเจอก็คือ ทีม clan boss ของคุณ BillionMillion เนี่ยนะครับ บางครั้งนะครับ มันไม่สามารถ4 key ได้ คือ damage ตอนวอยเนี่ยมันค่อนข้าง ชัวร์แล้วแหละนะ แต่ว่าพอบอสเปลี่ยนสีเนี่ย damage มัน drop เนาะทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับ วันนี้คือนะถ้าเราเปิดไม่ได้ตัวที่มาเสริมทีม clan boss เลยเนี่ยเราจะเอาทีมที่ใช้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ ปรับยังไงนะให้ damage มันเด้งขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อตอนนี้เนี่ยตอนวอยอยู่ประมาณ key ละ 18 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา damage drop ลงมามันก็จะไม่พอนะบางทีมันอาจจะยังขาดอยู่ 4-5 ล้านนะอาจจะต้องซ้ำ key ที่ 5 ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ใน 1 วันที่จะมี key ฟรี 5 key นะครับเพราะว่าใน 1 วันนะถ้าเราขยันเล่นแล้วเรารู้ routine ID ตัวเองจริงๆนะครับมันจะได้ฟรีจริงๆแค่ 4 key นะแบบที่ไม่กระทบวันต่อไปนะครับนะบางคนบอกโอ้ย6 key ก็ได้นะครับแต่ว่าเอาแบบไม่กระทบวันต่อไป นะมุกลืมอัดนะ <laughs> วันนี้ไม่ลืมนะคุณไซยากะนะครับ ไม่กระทบวันต่อไปเนี่ยนะมันได้แค่4 key นะครับเพราะฉะนั้น แน่นอนแหละนะเราอยากได้หลาย ๆ ตัวนะครับ Legendary ที่จะเข้ามาช่วยเรา หรือแม้กระทั่ง Epic ก็ได้นะ ในเกมนี้มี Epic หลายตัวนะครับ ที่มันทำให้ทีม Clan Boss เล่นง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับ เรามาดูกันก่อนนะว่า ใน ID ของคุณ BillionMillion นะครับ ตอนนี้มีตัวอะไรอยู่บ้างนะครับ นอกคลังก่อนเนาะ นอกคลังตอนนี้นะครับ ก็มี Arbiter นะครับป้าไว้ดีพอสมควรนะค่อนข้างเร็วนะครับ ค่อนข้างถึกนะ ราซินนะครับโรทอสเชซานะครับ แล้วก็อังกานะครับ 5 ตัวนะนอกคลังนะครับ แล้วก็มี epic ดีๆ หลายตัวนะมาดามเซอริสนะครับมิสเกรเดสมอนสเตอร์สก u ลครัชเชอร์นะครับสตีลสกัล เยอะมากนะครับ นะโกฮาร์ดก็ดีนะโอ้นะตัวดีเยอะไปหมดนะครับ ส่วนในคลังนะก็มีทองนอนรออีกหลายตัวเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นมินายานะครับ ฮันส์แมนนะครับ โกรฮาร์กนะเดวิดโจน2ตัวนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยคิเลียนนะครับ แชมฟอร์ด ซูเซเรียนคาทอง แล้วก็เชซาตัวที่ 2 เพราะฉะนั้นที่เราจะเห็นได้เลยนะครับ เรายังค่อนข้างขาด ตัว Legendary ที่ใช้ใน Clan Boss จริงๆ อยู่นะใช้ที่อื่นเนี่ยดูมีเยอะเลยนะ ดูมีหลากหลายมากตัวเลือกลง arena เยอะนะครับ เลือกลง dungeon ผมว่าก็มีค่อนข้างเยอะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ID นี้มันก็เลยจบ mission ไปเรียบร้อยแล้วนะ ถูกไหมครับ เพราะว่าตัวลง dungeon ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะปัญหานั่นแหละที่เราจะเจอนะครับก็คือทีม Clan Boss นะครับ ตอนนี้เราใช้ทีมอะไรอยู่นะ แวะเข้าไปดูนิดนึงนะ นิดเดียวนะครับ นะครับ ใช้เป็นเทเรลนะครับ ราซินนะเอลท่าสตีลสกัลแล้วก็สกัลครัชเชอร์นะครับ เป็น epic พื้นฐานทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็เป็น Legendary ที่ฟิวชั่น เป็นทีมที่ solid นะ เป็นทีมที่ดูดีแล้ว แต่แน่นอนมันพัฒนาได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มเปิดกันเลย เรามีหินทั้งหมด 115 ก้อนนะครับ 115 ก้อนครับ เราจะแบ่งเปิดเป็น 2 part อะเนาะ ก็ part แรก 60 แล้วกันนะครับ แล้วก็ part 2 เคลียร์คลังเสร็จแล้วก็กลับมาเปิดอีก 55 นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับจริงลืมนะครับนะก่อนเราจะเปิดอะไรเราต้องไปเบาะก่อนนะครับ ขอให้มันเป็น keyword นะครับ เขาจะยีสจะจีซี่อะไรกันนะ ผมจะเบาะนะครับ เบาะอย่างเดียวนะครับ มา วันนี้เสียงอาจจะไม่เยอะเหมือนเมื่อวานนะครับ เพราะว่าเสียงหมดแล้วนะ <laughs> โอเค Grand Master นะครับ Master Butcher นะครับ Pounder นะครับ Beast Wrestler นะครับ Chopper นะครับ Educator และ Ares Slayer ว้าว นะครับ ว้าว <laughs> 10 ก้อนแรกนะ จ่ายภาษี rare นะครับ ทุกคนที่เคยดูคลิปอยู่แล้วล่ะรู้อยู่แล้วแหละนะว่าการจ่ายภาษี rare มันคืออะไรนะ หวังว่าเราจ่ายภาษีล่วงหน้าอย่างเงี้ยนะครับ เราจะได้อะไรคืนมานะ เป็น pull แรกที่ไม่ค่อยดีนะ ไม่ดีเลยแหละนะครับ แต่เราอย่าไปอยู่ตรงนั้นนะครับ แต่เราอย่าไปอยู่ตรงนั้น ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะ หรือผมอาจจะเข้าใจผิดวะนะครับอ๋อไม่ผิดนะครับ คุณ BillionMillion เนี่ยนะ ถ้าย้อนกลับไปดูคลิปเปิดไปบ่นไปนะครับเคยเข้ามา featuring กับเราแล้วนะครับ ใน ID ที่ชื่อว่า Murmur 1112 จริงๆเป็น ID เดียวกันนะ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ ทองตัวแรกของ ID นี้เนี่ยผมเป็นคนเปิดมานะ <laughs> หลังจากนั้นนะก็เปิดได้เปิดดีนะครับ แต่ว่านะ pull ที่ 2 ก็ยังไม่ค่อยได้อะไรดีนะครับ แต่ว่า Royal Guard แน่นอนนะครับ การ speed farm dungeon นะ ตัวอย่างนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับ ตัวอย่างนี้มีประโยชน์แน่นอน ส่วน rare ตัวอื่นนะ นอกจากการใช้ฟิวชั่นนะครับ หรือว่าเก็บไว้รอฟิวชั่นอื่นๆนะ ผมยังมองไม่เห็นประโยชน์เท่าไรนักนะครับจัดก็ไม่ได้เป็นตัวที่แย่มาก แต่ก็นะ มันมีตัว damage ให้เลือกเล่นอีกหลายตัวเนาะในเกมนี้นะครับ Sentinel Tree Feller Slasher นะครับ Rotting Mage โอ้วันนี้เงียบกริบเลยนะครับ วันนี้เงียบกริบเลยนะครับ <laughs> Double Rare นะครับ Ten Pull 2รอบแล้วนะที่ rare หมดนะครับ ขออนุญาตกินน้ำแป๊บนะ เริ่มใจไม่ดีแล้วนะครับ ออกไปสูดอากาศดีไหม ไม่นะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อเลย คือบางทีผมก็อยากจะบอกว่าเราเน้นคุณภาพนะ แต่จริงๆบางทีก็ไม่อยากเน้นคุณภาพนะ เอาปริมาณด้วยก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น100กว่าก้อนเนี่ยตาม rate จริงๆก็คือ1ตัวกว่าๆนะครับ แต่ถ้าได้เยอะกว่า1ก็ดีนะครับ ถ้าได้อย่างน้อย1ก็ยังโอเคนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยผ่านไป40แล้วนะ เรายังเงียบอยู่เลยนะครับ เรายังเงียบกิ๊บนะครับ ทุกคนมาเพาะกันนะครับ โอ้ มาแล้วครับ เอเลนาริวนะครับ เอเลนาริว ไม่ตรงเป้าเหรอ ไม่ตรงเป้า ไม่ตรงเป้าตัวทองที่กลุ่มที่เราอยากได้เท่าไหร่นะครับ อย่ามองข้ามเอเลนาริวนะ เป็นตัวทองที่ดีมากๆนะครับ ผมจะบอกว่า Faction War นะครับ ของ High Elf เนี่ย ผมจบได้ก็เพราะเอเลนาริวเลยนะครับ เป็นตัว nuke ที่ดีมากนะ เทียบไปเทียบมาเนี่ย ไม่ได้แย่กว่า Royal Guard ด้วยซ้ำนะครับ มี damage AOE มี damage DOT นะครับ ข้อเสียของเอเลนาริวอย่างเดียวเลยจริงๆก็คือ AI นะ AI ค่อนข้างโง่ไปหน่อยนะครับ แต่ก็ <laughs> นะ ยินดีกับคุณเมอเมอเอ้ย คุณ BillionMillion ด้วยนะครับสำหรับทองตัวแรกของวันนี้นะครับ ก็พูสุดท้ายก่อนจะพักครึ่งนะครับ Frozen Banshee นะ ก็เป็น โอ้ Royal Guard อีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ ก็นะ speed farm อะไรก็ทำได้แล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ speed farm Royal Guard 2ตัวพอดีเลยนะ ID นี้เหมือนที่บ่นๆว่าจะหาโคฮาร์ดอีกตัวช้านะครับ โคฮาร์ดอีกตัวเพิ่งมานะ แต่นะ วันนี้ได้ Royal Guard มาแล้วนะครับ น่าจะใหม่ด้วยนะ อ่ะ ใหม่ แล้วได้ทีเดียว2ตัวเลยนะ <laughs> ก็ยินดีด้วยนะครับ นะสำหรับการ speed farm dungeon ต่างๆ ก็สบายละคราวนี้นะครับ ได้ตัวอะไรมาอีก อ๋อ เอเลนาริว ลืมนะครับ นะครับ นี่ที่คือผมอยากให้ทุกคนเคลียร์ index อย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่า พอเคลียร์แล้วนะครับ เวลาได้ตัวอะไรใหม่มา มันก็รู้ถูกไหมบางทีเราอาจจะลืม ถ้าเป็น Legendary Epic อะไรอย่างเงี้ย เราไม่ลืมหรอกใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเป็น rare อย่างเงี้ย เราอาจจะไม่ได้ใส่ใจ ถูกไหม ระหว่างนี้ต้องไปอัพตัวก่อนนะครับ ก็นะ ใช้เวลาสักครู่นะครับ รอกันสักครู่ อัพไอ้นี่รอแล้วกันนะครับ Skull Swan นะครับ เผื่อว่าจะใช้ฟิลในอนาคต เจ็บคอกันเลยทีเดียวนะครับ เมื่อวานเรานะ โอ้ เสียงหนักหน่วงนะครับ สวัสดีทุกคนในแชทที่เข้ามาแล้วด้วยแล้วกันนะครับ ตอนเปิดรัวๆอยู่นี่ผมอาจจะนะ ตอบได้ไม่ทั่วถึงนะ ต้องขอโทษด้วยนะครับ แต่ว่าขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาวันนี้นะครับ เริ่มเร็วกว่าปกติเล็กน้อยนะ แล้วก็วันนี้ผมอาจจะ stream ไม่นานนะ เหมือน เมื่อวานก็ไม่ได้นานมากนะ แต่ว่าอาจจะพอๆกับเมื่อวานนะครับ เดียโบลิสนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีมากนะต้นเกมพอใช้เร่งเกตได้นะครับ late game ใช้กินได้ดีมากเลยนะครับ drop บ่อยมากนะเราฟาร์ม 12 3 12 6 12 อะไรก็ได้นะที่คนฟาร์มกันนะครับเดียโบลิสก็ drop เอา drop เอานะครับแล้วเราก็กินกันสบายใจนะเป็นตัวที่ไม่ต้องคิดมากนะครับที่จะกินนะ Metal Shaper นะครับตัวที่ผมกำลังอัพอยู่เนี่ยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่นะผมอยากให้ลองเปิดโอกาสให้ตัวนี้นะครับอาจจะ เป็น rare ที่ไม่ได้โด่งดังนะแต่ผมบอกได้เลยว่า skill set ของมันเนี่ยนะครับก็ใช้ได้ดีพอสมควรนะสำหรับหน้าที่ support ในช่วงต้นเกมนะครับ ลองพิจารณาดูนะสำหรับใครที่ขาดตำแหน่งนี้นะครับ นะระหว่างช่วงการ กินตัว rare นะครับอัพตัวเนี่ยก็อาจจะดู เนิบเนิบหน่อยนะ แต่ก็ประมาณนี้แหละนะครับ โอเค เลือกกินเป็นสีเขียวดีกว่าเนาะหมายถึงว่าเลือกอัพตัวสีเขียวนะครับเพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> เบี้ยสีเขียวเนี่ยหรือว่าไอ ชื่ออะไรนะ ลืมว่าเบียร์ในเกมนี้มันเรียกอะไรนะครับ นะ หยุดไว้ก่อนแล้วกันนะ <laughs> มีเยอะสุดนะครับเยอะแบบโด่งเลยนะครับแปลว่าจริงๆแล้วนอกจากจะใช้สีอื่นเยอะอาจจะแปลว่าตัว Legendary หรือว่าตัว Epic ดีๆใน ID นี้นะครับที่เป็นสีท่า Spirit เนี่ยอาจจะน้อยนะครับอาจจะน้อย สวัสดีคุณแม่นะครับสวัสดีคุณแม่ด้วยนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ live chat อุ้ย นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ live stream นะครับ นะถ้ารู้ว่ายังไม่มี Royal Guard แบบนี้นะครับก็ดีใจด้วยนะครับนะการได้มาแล้วเนี่ย Royal Guard 2ตัวนะก็ทำทีมมังกรได้เลยนะครับแล้วเมื่อกี้มีเอเลนาริวอีก1ตัวนะตำแหน่งตัว nuke เนี่ยครบละนะครับเอ๊ะผมว่าเราขาดแค่เดโคมอฟเนาะถูกไหมถ้าเราได้เดโคมอฟเนี่ยก็นะทำทีมมังกรได้แล้ว <laughs> นะเพราะฉะนั้นหวังว่านะ pool ที่เหลือนะครับจะได้เดโคมอฟแล้วกันเนาะ โอ้โห เรามาได้แค่ครึ่งทางนะครับตอนนี้ นะผมต้องขอโทษคุณเมอเมอนะ เอ้ยคุณ BillionMillion นะครับ อาจจะต้องใช้ทางลัดหน่อยนะ <laughs> ตอนนี้ว่างเท่าไหร่เนี่ย40 50 43โอเค ก็อีก8ช่องนะครับ จริงๆผมว่าอัพอีกแค่3ช่องก็พอนะครับสำหรับหินที่เหลือเนี่ย เอาไว้เปิดเฉพาะตอนไลฟ์แล้วกันนะครับเอาจะไม่อัดลงเปิดไปบ่นไปเนาะนะครับเดี๋ยวปรับ ID เสร็จแล้วค่อยเปิดนะครับเพราะฉะนั้นได้ดูอีกแค่50ก้อนนะ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเปิดไม่ครบ โอเคเรียบร้อยนะครับ งบที่ให้มา20กว่าล้านตอนแรก30เนาะพอนะครับพอไม่ต้องกังวลเลยนะโอเคนะครับไปต่อยก2ครับ แบทเอลกาซา แบทเอลกาซาเดรโคมอฟนะครับตัวไหนก็ได้แหละนะจริงๆตัวไหนก็ได้แหละนะครับขอให้มาขอให้มา ยาก้าโอ้โหสุดยอดครับนี่ก็เป็นตัวพิษอีกหนึ่งตัวนะครับที่ไม่แนะนำให้ปั้นเท่าไหร่นะครับเป็นตัวฟรีนะ แล้วก็ ใช้สมุด skill ค่อนข้างเปลืองอัพแล้วก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนะครับก็นะ หลีกเลี่ยงพยายามหลีกเลี่ยงการปั้นยาก้านะครับถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะนอกจากจะโอ้โห เดฟเลสนะครับ นอกจากจะขาดแคลนขาดแคลนจริงๆนะครับนอกจากว่าหาตัวพิษไม่ได้นะซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นนะตัวพิษน่าจะเป็นตำแหน่งที่นะครับทุกคนเนี่ยมีทางเลือกอื่นอยู่โอ้โห เรนบีสนะครับผู้นี้3 epic นะแต่ก็ยังไม่มี epic ที่เราอยากได้เท่าไหร่นะครับ Necro Hunter นะครับ ทาเลียนะ โอ้โห epic มาอีกแล้วมิชชันนารีวันนี้ได้มิชชันนารีเยอะแล้วนะครับก็ สกะบาบา เสียใจกับคุณบิลลี่ นะครับผมเห็นในคลังอ่ะเตรียมเดรกไว้รอ fill เยอะเลยนะครับก็นะถือว่าประหยัดพลังงานแล้วกันอาจจะไม่ต้อง fill แล้วนะครับแต่ว่าหรืออาจจะ fill มา2ตัวก็ได้นะ ก็แล้วแต่ถนัดนะครับก็นะ ก็ยังเป็นทองนะครับยังเป็นทองที่เก่งอยู่ดีแต่ว่าพอมันเป็นทองที่เป็นตัว fill และกำลัง fill อยู่อย่างเงี้ยนะความรู้สึกมันก็เป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ หลายๆคนที่ไม่ได้ฟาร์มแล้วเปิดได้ตัวนี้อาจจะดีใจนะแต่สำหรับคนที่ฟาร์มมามันอาจจะเซ็งๆหน่อยนะครับ โอ้โห ทองซ้ำไปสโตฟัสให้ตัว <laughs> นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ลง arena ได้ดีนะครับอย่างที่รู้กันนะว่าไบโซฟัสนะครับมี base attack ที่เยอะที่สุดในเกมนะครับพลังโจมตีต้นที่เยอะที่สุดในเกมนะ skill ของมันอาจจะไม่ได้ช่วยให้มันเอาตัวรอดได้ง่ายมากนะแต่ว่าถ้าปั้นดีๆนะครับเป็นตัว nuke ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะครับผู้สุดท้ายนะ โอ้ Mausoleum Mage นะครับ ดีเลยนะ เป็นตัว อ๋อโอ้โห ทอง back to back to back 3 ทอง ต่อกันเลยครับ 30 ก้อน 3 ทอง hype up hype up นะครับ Roshcard the Tower สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ ใครดูอยู่ผมขอเบาะดังๆเข้ามาในแชทหน่อยครับ เบาะนะครับ เบาะเลย เบาะเลย ทำไมชอบ เบาะเลย วู้ โอเค โอเค นะครับ โอเค โอ้ย เหนื่อยเลยนะครับ อย่างที่บอกนะ อีก 5 ก้อนที่เหลือนะครับ เดี๋ยวเราปรับ ID กันก่อนนะ แล้วค่อย เปิดนะครับ ก็ผมมองว่าเราอาจจะไม่ได้เน้นคุณภาพมากนะ 4 ตัวเนี้ยที่ได้มาอาจจะไม่ใช่ ตัวที่ใช้งาน ทุกที่ตลอดเวลามากนัก แต่ว่าแน่นอนแหละนะครับ เป็นทองใหม่ทั้ง 4 ตัว ID เนี้ยไม่มีทั้ง 4 ตัว แล้วก็เทียบกับจำนวนนะครับ ผมว่าเรามีผลประกอบการที่ดีมากๆ100 กว่าก้อนออก 4 ตัวเนี่ย คือมันเวอร์มากนะครับ โอ้เยี่ยมเยี่ยมไปเลยนะครับสำหรับ YouTube นะครับ ขอบคุณมากนะที่รับชมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe Channel กันด้วย อยากดูเวอร์ชันต่อนะครับ Unedit Extend เข้ามาดูใน Twitch นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนะครับ ยังไงวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ